สวัสดีค่ะ วันนี้ยายแอ้วพามาชม วิวนะคะ เมืองผู้ดีอังกฤษนะคะ ตอนนี้ดิฉันก็ยืนอยู่บนสะพานนะคะ แถวบ้านเองค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นก็เลยถ่ายวิวสวยๆรอบนี้มาฝากนะคะ แล้วก็จะพาเดินเล่นรอบๆเลยละค่ะวันนี้ เพราะว่าอากาศก็ไม่ดีหรอก ดูท้องฟ้าก็รู้นะคะ แต่ว่าอยู่แต่บ้าน อยู่แต่ในบ้านน่ะมันไม่ได้นะคะ ต้องเดินนะคะ มิฉะนั้นน่ะก็จะเป็นอะไรนะโรคไขมันพอกพูนนะคะ <laughs> สรุปว่าไปค่ะ เดินเล่นกับ Yai L กันนะคะ ค่ะช่วงนี้ก็เป็นฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ที่ประเทศอังกฤษนะคะ แต่ว่าอากาศก็ยังไม่หนาวมาก อากาศเริ่มหนาวนะคะ แต่ยังไม่หนาวที่สุดนะคะ ตอนนี้ ช่วงนี้ก็ยังโอเคอยู่ค่ะเราไปเดินเล่นรอบๆเขตนี้กันนะคะ เขตนี้เขาเรียกว่ากรีนิชค่ะ บ้านยายแอลก็ Blackheath นะคะ Blackheath Royal Standard นะคะ ไปกันเลยค่ะ ใครเป็นเมียฝรั่งอยู่เมืองนอกก็อาจจะเคยชินกับบรรยากาศเช่นนี้นะคะ อึมครึม <laughs> ช่วงฤดูนี้ ฤดู autumn เนาะ อันนี้ก็เป็นเขตBlackheath Royal Standard นะคะ แถวบ้านยายแอ้ว นี่ก็สิเป็นห้องสมุดนะคะ มีห้องสมุด มีซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วก็มี Fish and Chip Shop นะหม้องขายเฟรนช์ฟรายนะคะ ร้านขายยาประจำพื้นที่นะคะ แล้วก็สิมีโบสถ์นะคะ โบสถ์อยู่แถวนี้มีตั้งสองโบสถ์นะคะ แถวบ้าน Yai L นี่จะพามาเลาะดูโบสถ์นะคะ โบสถ์สวยๆหลังใหญ่ๆนะคะ เป็นโบสถ์ของชาวอังกฤษ ส่วนมากเขาจะเป็นคนคริสเตียนนะคะ แต่ว่าก็มีศาสนาอื่นมากมายค่ะ ถ้าเดินเลาะมาแถวนี้ก็จะเป็น โบสถ์นะคะ เขาซ่อมแซมโบสถ์ยังไม่เสร็จนะคะเนี่ย โบสถ์บ้าน Yai L นะคะ แถวบ้านยายแอ้วมี2โบสถ์เลยทีเดียว ไปค่ะ ตามยายแอ้วมาเลยนะคะ เดินออกกำลังกายนะคะ รอบๆ เดินรอบแถวบ้านนี่แหละค่ะ ไม่ไกลนะคะ <laughs> ใช้ระยะเวลา นานพอสมควรค่ะ ออกกำลังกายนะคะ <laughs>